ทักทายทุกคนนะวันนี้พี่นัทมีเกมสยองขวัญมาเล่นให้ดูครับ เกมนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Red Hood หลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้วมันเป็นนิทานปรัมปรานิทานอีสปใช่ไหมหนูน้อยหมวกแดงที่ต้องการเข้าป่าไปตามหาคุณยายนะครับแต่ว่าระหว่างทางมีหมาป่า เพียงแต่ว่า The Red Hood เนี่ยหนูน้อยหมวกแดงก็มีการทำเป็นเกมมาหลายเวอร์ชันแล้ว นี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่น่าสนใจ วิธีการเล่นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่นให้ดู แต่ที่สำคัญวันนี้มีของมาอวดเว้ยก่อนเล่น ปกติเนี่ยพี่ขายแว่น Ophtus แบบตรงๆ แต่วันนี้ไม่ได้จริง คือนี่เป็นสิ่งที่พี่ก็ว้าวเหมือนกัน เพราะว่าพี่เคยบอกไปแล้วว่า Ophtus เขามีแว่นรุ่นใหม่ใช่ป่ะ พี่ก็ใช้มาตลอดเลยปี 2 ปีรุ่นเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้ขอดูหน่อย นี่เป็นครั้งแรกที่พี่แกะให้ดูเหมือนกันนะ เพราะว่าพี่ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ดูซิว่ามันจะหล่อเท่เก๋ไก๋แค่ไหนนะครับ รุ่นนี้ Raven นะครับ มี 2 รุ่นนะ มี Raven กับ Infinite Raven เนี่ยแหละที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน มันต้องเท่มากแน่นอน ไหนดูซิ วันนี้เราใส่เล่นให้ดูเลยฮันนะ Built for Gamer ดีไซน์วัสดุต่างๆ ดูเท่ขึ้นนะครับ ตรงหูจับมีแบบมีขอบยางด้วย เข้ากับหน้าพี่ไหม น้ำหนักเบาเหมือนเดิม เน่แว่นกรองแสงคุณภาพดีใส่แล้วดูยังไงก็หล่อเท่เลท่อนะครับ ใครอยากได้แว่นแบบนี้นะ ไปที่สยามสแควร์ซอย 5 นะครับ อันนั้นคือเป็นช็อปของเขาเลย คุณสามารถไปลองได้ทุกรุ่นเลยนะ ที่สำคัญถ้าอยากจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ไปที่เพจ Ophtus นะครับ แล้วก็บอกเข้าไปว่านัทปิ่นโตแนะนำมาลดทันที 100 บาทเลย คือใช้ดีจริง กันเจ็บตาได้ดีจริง คือเมื่อก่อนพี่เล่นเกมนานๆ พี่เจ็บตามาก แต่ว่าพอมาใส่ Ophtus ก็ดีขึ้นเยอะ เล่นได้นานขึ้น อีกรุ่นหนึ่งที่ส่งมาให้คือ Infinite ครับโว้วรุ่นนี้มีใบปลิวมาด้วย มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับสำหรับ Infinite กับ Raven เนี่ย ถ้าดูจากรูปทรงภายนอกก็คือ น่าจะเป็นตรงส่วนที่หนีบดั้งนะครับที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็โครงแว่นจะไม่เหมือนกันเห็นป่ะผมว่า Raven ผมชอบ Raven มากกว่า มันดูกว้างกว่าและเท่กว่าสำหรับผู้ชาย เพราะฉะนั้นผมใส่ Raven วันนี้มา จัดไปเฉียบเฉียบหล่อๆเท่ๆ หนูน้อยหมวกแดงที่ใส่แว่น Ophtus ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ วิ่ง อย่าหยุดวิ่ง เลือกทางที่ถูกต้อง พยายามหลีกหนีฆาตกรต่อเนื่องที่มาจากป่าแห่งนี้ ถ้าหากว่าคุณตายแล้วก็คุณต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกปลอโชคดีนะ เพราะว่าคุณต้องใช้มัน เป็นเกมแนววิ่งนะครับ วิ่งหนีเข้าไปในป่าหาทางที่ถูกต้องให้ได้ ถ้าตายเริ่มใหม่ วิ่ง เริ่มมาก็วิ่ง เดี๋ยวมันบอกว่ามีหมอกแดงไล่ตาม เอาเหี้ยชิบหายจริงด้วย หมอกแดงไล่ตามฉันมาแล้ว หาทางที่ถูกต้องเหรอ เจอแยกนี้ให้เลี้ยวซ้ายครับ มีป้ายบอกอยู่ หนูน้อยหมวกแดงวิ่งเร็วมากเลยครับ ซ้ายแล้วขวา ซ้ายตาย ขวาก็ตาย ไอ้เหี้ย เอาตายตั้งแต่หมอกเลยชิบหายเอ้ย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับ อันดับแรก gameplay คือการวิ่ง ด้านหลังจะมีหมอกแดงไล่ตามมา แต่ว่าป้ายเมื่อกี้ซ้ายก็ตายขวาก็ตาย กูไปทางไหนก็ตาย กูต้องไปทางไหนเนี่ย แต่เดี๋ยวแยกแรกอ่ะ เราจะไปทางไหนก่อน แยกแรกผมขอไปทางซ้ายก่อนแล้วกันนะโอเคป่ะทุกคน เอาใจช่วยด้วยครับ ซ้าย ฉีก มันขาวหมดเนี่ย เฮีย หมาป่าซ้ายแตกเมื่อเจอกับฆาตกรหมาป่ากรีดร้องมาลั่น เอาใหม่ แปลว่าไปทางซ้ายตายนะครับ แยกแรกเลี้ยวขวา ถ้าเจอแยกอีกกูทำไงเนี่ย แยกแรกเลี้ยวขวา มันวิ่งติดอะไรนักหนาเนี่ย วิ่งไปลูก ทำไมหมอกลงหนาจังวะ ตามป้ายไป แยกสองเลี้ยวขวาต่ออะ หมอกหนาจังโอเคแลกขวาสองก็ขวารอดเว้ย แยกสาม เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันทางย้อนนี่ว่ะ ซ้ายบ้างอะขวาขวาซ้ายครับรอดไหม หมุนกาชาเก่งนี่ว่ะ ขวาขวาซ้ายครับยังรอดอยู่ครับ วิ่งไปแมกนัมเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย แล้วผมสังเกตเห็นหลายอย่างแล้วผมว่าป้ายอ่ะมันชี้ลูกศรกลับด้วยครับบางทีมันไม่ได้ชี้ไปข้างหน้าครับแปลว่าเราไปผิดทางอยู่ครับ The end ขอบคุณนะผมว่าแยกที่3ไม่ใช่ซ้ายว่ะต้องวิ่งขวาหมดเลยป่ะวะ เอาใหม่ครับ เพราะว่าวิ่งซ้ายไปตายครับเมื่อกี้นี้ แยกแรกขวาแยก2ขวาแยก3เนี่ยอาจจะต้องขวาต่อครับ จะถึงบ้านคุณยายไหมเนี่ยแยกแรกเลี้ยวขวา วิ่งเข้าอีหนู กูว่าหนูน้อยหมวกแดงนี่น่าไปลงแข่งวิ่ง100 เมตรนะมึงสับเร็วมากแยก2ก็ขวาครับ ไม่ใช่แล้วฮะ แยก2ไม่ใช่ขวาครับ ไอ้เหี้ยทางมันเปลี่ยนเหรอวะ ชิบหาย ทำไมกลายเป็นขวาแล้วซ้ายวะ ซ้ายต่ออะ ใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เห็นเป็นหมอกอยู่แล้วเอาใหม่ขวาซ้ายขวา แยกสองซ้าย ไม่ใช่ชัวร์ ไม่ใช่ชัวร์หมอกหนาขนาดนี้ ไปขวาแทนครับ อันนี้หมอกหนาจะไปต่อได้ เฮียกลัวซ้ายว่ะ ทางแม่งแยกเยอะมากครับผมจำไม่ได้นะผมยอมรับเลยนะผมจำไม่ได้จริง เอ๊ะ ไอ้เหี้ย แล้วตอนแรกกูจำแยก2แล้วแยก2ก็หายไปด้วยงงเลยเนี่ย แยกแรกเลี้ยวขวาเนี่ยอะ บางทีอีลูกศรนี่ก็เชื่อไม่ได้ว่ะแม่งพาวิ่งไปตาย ออกซ้ายดิ ขวาซ้ายแต่นี่เป็นรอบสุดท้ายนะครับนี่เป็นครั้งที่3ผมแล้วผมตายไม่ได้แล้ว ผมจะไปถึงบ้านยายไหม เกมนี้มันใช้ดวงกาชาส่วนหนึ่งเลยฮะ เข้าตรงกลางแม่งเลย ฉีกฉีก มี3แยกอะเมื่อกี้เนี้ยซ้ายกลางขวา เอ๊ะ ฉีกฉีก ยังไปได้ครับเอาเว้ยมีลุ้น ไม่มีลุ้น ไอ้เฮียแม่งไม่มีทางแล้วอะ ทางนี้คือทางที่กูตายปะเนี่ย Holy shit ย้อนกลับไม่ได้ครับ หมอกแม่งหนาจนน่ากลัวเพราะว่าถ้าเราเจอหมอกหนาๆแปลว่าเราจะตายครับ มันจะมีหมาป่าดักอยู่ข้างหน้า ขวาและซ้ายอันนี้เชื่อใจได้นะ ขวาแล้วซ้ายแล้วกลาง และ ย้อน ไม่ได้ ไอ้เอ้ยขวาก็ตายดิ ขวาซ้ายกลางและซ้าย และขวา ขวาซ้ายกลางซ้ายขวา แม่งเอ้ยบ้านยายอยู่ไหนวะ โอ้ยไม่ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยแค่
มันจะมีแยกเจ้าปัญหาข้างหน้าเนี่ยแหละ อันนี้ย้อนกลับไม่ได้อันนี้ซ้ายหรือขวา เราเคยไปซ้ายโอ้โหดูดิแล้วหมอกขนาดนี้ ก็ต้องซ้ายปะวะขวาซ้ายกลางซ้าย ขวา ขวาซ้ายกลางซ้ายขวา ขนลุกไปหมดแล้วแม่จ๋า มีฆาตกรมีหมอกไอ้เหี้ยขวาซ้ายกลางซ้ายขวาก็ตาย แล้วมันต้องไปทางไหนวะสรุปแยกนี้เกมนี้นอกจากความจำแล้วความวิตกจริตก็มีผลมากๆเลยครับเพราะว่าเวลามันกดดันจากด้านหลังครับถ้าเราใช้เวลามานเกินไปเราจะไม่สามารถย้อนหลังได้ครับ ขวา กำลังสงสัยตรงสามแยกอ่ะอันนี้ซ้าย สามแยกนั้นน่ะถ้าเราวิ่งซ้ายคือตันใช่ไหม กลางมาได้แล้วขวาไปได้ไหมแปลว่าถ้ามีสามทางหมาดักสองทางเหรอ เดี๋ยวลองดูขวานะครับ เพื่อไขข้อข้องใจก่อนอันนี้ไงถ้าลองวิ่งขวา ก็วิ่งได้นี่หว่า อ๋อมันมาเชื่อมตรงนี้ ก็จะมาเป็นขวาซ้ายกลางแล้วก็ซ้าย แล้วทีเนี้ยถ้าเราวิ่งขวาเราก็แตก กูวิ่งซ้าย กูก็แตกอ่ะ ให้ทำไงอ่ะ มึงตั้งใจกวนตีนวะเนี่ยลองดูอีกสักรอบหนึ่งอะ ขวานี่รอบสุดท้ายนะครับถ้าตาย3รอบนี้ผมจะ สันนิษฐานว่านี่คือ demo แหละครับเพราะเมื่อกี้มันบอกว่า the end of the game แล้วนะครับจบแล้ว ขวาซ้าย ตัวจริงอาจจะปลดล็อกยาวกว่านี้ไงแต่ว่านี่เป็นแค่ demo ให้มึงตายนี่แหละมึงไปไม่ได้แล้ว ลองฉีกขวาอีกรอบนึงมา มันจะมีแยกประหลาดประหลาดอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวดูดิ เหี้ยมันแยกหมอก อันนี้ซ้ายกับขวาใช่ไหมมีแค่นี้แหละ ขวาตายซ้ายก็ตายโอเคแปลว่าแม่งน่าจะจบตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไงซ้ายและขวาฉีกได้ทุกคน คุณได้ไปต่อ หรือเปล่าวะ ไม่หรอก คุณไม่ได้ไปต่อทั้งนั้นน่ะ คาใจสุดๆกลาง ซึ่งจะมาเชื่อมทางนี้เราก็เลี้ยวซ้าย แล้วเราก็เลี้ยวขวาเมื่อกี้เราไปได้นิดนึงแต่ถ้าเราเลี้ยวซ้ายต่อเราตายใช่ไหมอันเนี้ย แต่นี่คือให้วิ่งมาไกลมากนะวิ่งมาไกลเพื่อตายเหรอวะ Game over อ๋อ The End จริงด้วย แปลว่าเนี่ยคือทางไปที่ถูกต้องแล้วมันจบลงแล้ว คือผมก็คาใจตอนแรก เพราะนี่เป็นการตายครั้งที่ 2 เองนะครับ หมายความว่ามันสุดแค่นี้ในตัว demo โอ้ไม่คิดว่ากูจะวิ่งมาได้ตั้ง 20 นาที โดยที่แยกแยะไม่ออก The End ครับจบ ประมาณนั้นอันนี้ก็คือเกม The Red Hood Version Demo นะย้ำไว้ก่อน ตัวเต็มเนี่ยเราจะได้วิ่งยาวกว่านี้ น่าจะมีภยันตรายที่มากกว่านี้ เพราะว่าถ้า gameplay มีแค่วิ่งหนีหมอกและโดนหมาดักเนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมาะสำหรับพี่เท่าไหร่ หรือราคาค่าตัวของน้องเท่าไหร่ เรายังไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้ามันแบบมีแค่นี้จริงอ่ะ มันก็เป็นแค่เกมที่เล่นได้ครั้งเดียวแล้วเบื่อนั่นเองถ้ายังไงคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งไว้แล้วกัน อยากดูต่อไหมถ้ามันมาตัวเต็มก็เดี๋ยวรอตัวอย่างมันมาก่อนแล้วกัน แล้วค่อยวิเคราะห์กันว่ามันน่าเล่นหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่มีอะไรมากกว่านี้คงไม่เล่น แต่ถ้ามันมีอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวว่ากันครับ วันนี้ก็ขอฝากช่องนัทปิ่นโตไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์นะครับ คอมเมนต์กันไว้บ้างนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูกันด้วยนะครับนัทปิ่นโตลาไปก่อน1 ล้าน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวมาบอก ตอนนี้ปิดเลขไว้เป็นเซอร์ไพรส์ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ